สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนี่ก็มาพบกับนัทเหมือนเดิมนะครับในช่องลูกชาวบ้านนะครับ วันนี้นะครับนัทจะไม่พาเข้าดงเข้าป่าแล้วนะครับ จะไม่ได้ไปไร่ไปนาแล้ว แต่นัทจะพามาทำสิ่งใหม่ ๆนะครับ ที่นัทก็ตื่นเต้นมากแต่ถ้าเป็นสำหรับคนอื่นนะครับ มันอาจจะไม่ใหม่แล้ว แต่สำหรับนัทก็คือเป็นเรื่องที่ใหม่มากเลยนะครับ นั่นก็คือวันนี้นะครับนัทจะไปฉีดนะครับ ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ ถามว่ากลัวไหมกลัวตื่นเต้นไหม ตอบได้เลยครับว่ามากนะครับ เพราะว่าจากที่ฟังข่าวหรือว่าคนอื่นเล่ามาต่างๆนานานะครับ ก็จะมีคนที่ได้รับเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือมันทำให้เราแบบก็แอบจิตตกอยู่นะ แต่ว่าเมื่อเรามาอยู่ในจุดนี้ก็คือเมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามานะครับ เราก็ต้อง save ตัวเอง ยิ่งเราเป็นครูใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องมาเจอนักเรียนที่เยอะแยะมากมายเลย ได้เจอทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับ เราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ และถามว่าเรามีการเตรียมตัวยังไงไหมในจุดนี้นะครับ เมื่อวานเขาก็มีการส่งไลน์มาบอกนะครับ ว่าต้องเตรียมตัวก็คือกินน้ำมากๆนะครับนัทก็พยายามกินน้ำเยอะๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนเพราะว่าปกตินะครับนัทจะเป็นคนที่กินน้ำน้อยน้อยถึงน้อยมากนะครับ ก็เลยพยายามกินให้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็นอนให้เพียงพอ นัดพักผ่อนไปเมื่อคืนจนถึงตอนเช้านะครับ นัดนอนไป 10 ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเพียงพออยู่เนาะ แล้วก็งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้ก็ทำได้อยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปกันเลยนะครับ น้องรอนานจนหลับ
บ่ฮู้ว่าด้วยประการอะไร
น้องหลับไปแล้ว นู่นเห็นไหม ดูสิ นอนแล้วนอนแล้ว บอกว่ารอนานเกินไปนอนดีกว่า
คนครับ
อ่ะ ยังไม่ถึง
ท่านที่ห้าครับดารณีป้อมหินครับ
ก็ยังไม่ถึง
หกครับราตรีเบิดสูงครับ
7พิสิทธิ์
และพิสิทธิ์ดำมาครับ
แต่เปล่า โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาในห้องแล้วนะครับ รอฉีดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ ฉีดไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับหลังจากที่ฉีดเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ เข็มเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้อาการก็คือก็ยังปกติอยู่นะครับเดี๋ยวก็รอผลอีก30นาทีนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้30นาทีเรียบร้อยแล้วไม่มีอาการอะไรนะตอนนี้
ตัวที่มันตายคือตอน
ตุ๊กแกขาดครึ่ง
โอ้
ใครกินน้องไปครึ่งนึงหรือว่าลิงฉีก
ขนลุก
<laughs> ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้
เหม็นมาก
ตุ๊กแกครับ โอเคครับก็คือ Sinovac ใช่ปะ
ไม่กลัวกลัวตุ๊กแกมากกว่ากลัว Sinovac เริ่มปวดแขนแล้ว แสบๆหนูอ่ะแล้วเป็นร้อนๆ แต่ว่าเข็มเล็กมากพี่แกมองเข็มไม่เห็นเลย
อ๋อ อาเมาส์
รีวิวหน่อย
รีวิว
ทุกคนเข็มเล็กมากเล็กจนมองไม่เห็นเลย
จริงเข็มเล็กจริง
ขนาดแบบซูมดูเอ้าแต่ว่าตอนฉีดเข้าไปน่ะมันแสบๆแสบเบาๆแต่ตอนนี้รู้สึกแบบร้อนๆ
ไม่หนูไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
แต่เขาก็ว่าเป็นปกติ
ใช่
แต่ว่าห้าม
แต่หนูว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์เพราะว่าหนูหิว
พยาบาลบอกว่า
จะกินน้ำหวาน
ห้ามประคบเย็นหรือเอ้ยห้ามประคบอะไรสักอย่างร้อนๆน่ะเอาน้ำแข็งประคบได้อย่าง
อ๋อ
ใช่
ต้องกินน้ำหวานตอนนี้ โอเคครับล่ะถ้าครบ1วันเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าอาการเป็นไงบ้างเนาะ ครับอาการนะครับหลังจากที่ฉีดมาก็ หลายชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังปกติอยู่แล้วก็คืนหลังจากที่ฉีดเสร็จนะครับก็ดูตารางเวรอ้าววันนี้เวรตัวเองนอนโรงเรียนนะครับก็มาเปิดไฟ แต่จะสรุปว่าวันนี้ตั้งแต่ตอนโน้นเลยตั้งแต่ตอนฉีดจนถึงคืนนี้ก็ยัง ปกตินะครับไม่มีอะไรครับเกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูอาการพรุ่งนี้นะครับ ครับผมและนี่ก็ผ่านมาอีก1วันแล้วนะครับนี่เป็นวันที่2แล้วนะครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนนะครับอาการก็คือปกติเลยนะครับไม่มีไข้ไม่มีการปวดหัวไม่มีการวิงเวียนศีรษะนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวรออีกพรุ่งนี้นะครับ จะมา เล่าอาการให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะยังปกติดีเหมือนวันนี้หรือเปล่านะครับอ๋อลืมไปนะครับว่านัดได้ไปถามพี่มุกและก็พี่แคร์ที่ไปฉีดพร้อมกันนะครับ2คนก็บอกว่าปกติดีเหมือนกันเลยนะครับยิ่งพี่มุกยิ่งโห หักโหมงานหนักมากเลยนะครับไปแบกโต๊ะแบกตู้แบกเตียงต่างๆนานาก็บอกว่า โอเคอยู่นะครับ ส่วนของพี่แคร์ก็คือโอเคยังสามารถส่งข้อความหากันได้ปกติเลยนะครับก็คือปลอดภัยดีครับ ครับนี่ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ก็มาสรุปให้ฟังนะครับว่าทุกอย่างยังปกติดีนะครับ ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ลุ้นตามๆกันเลยนะครับ ทั้งคนที่ไปฉีดเองแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ว่าจะมีอาการอะไรไหม เข็มแรกคือยังไม่มีอาการอะไรนะครับ แต่ก็ยังลุ้นต่อไปนะครับ ว่าเข็มที่ 2 จะเป็นยังไงเนาะ ก็โล่งใจไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเข็มที่ 2 จะยังอยู่รอดปลอดภัยเหมือนเข็มนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่อยากเป็นอะไรนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็คือฉีดไป 3 วันแล้วก็ยังปกติดีนะครับ ก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติยังมีความสุขดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ